ช่วงนี้ผมก็จะลงคลิปบ่อยหน่อยนะครับคุณผู้ชมก็ชดเชยหลังจากที่ก่อนหน้านี้ลงคลิปช้ามาหลายวันนะฮะซึ่งผมคิดว่าการที่ลงคลิปรัวขนาดเนี้ยไม่ใครก็ใครเนี่ยต้องเบื่อแน่นอนไม่คนดูก็คนทำอ่ะมันต้องเบื่อกันสักคนอ่ะ ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวมาดู skin ปืนพิเศษกันเป็น skin ปืนที่อยู่ในกล่องที่มีชื่อว่า Champion Boxer นะครับมันคือเจ้า skin ปืนพลาสมานั่นเอง skin นี้จะซีรีส์เดียวกับปืน MP5 ที่ผมเคยรีวิวไปเมื่อ 5-6 เดือนที่แล้วนะฮะถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปนั้นก็ดูได้จากตัว i มุมขวาบนจอนี้เลยนะครับซึ่งเจ้า
Okay.
skin ปืนพลาสมาอันนี้ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกด้วยที่มันมีค่าสถานะใส่มาใน skin ปืนนะมาพร้อมความแม่นยำ2ลบความเร็วเคลื่อนที่ลง1นะครับสีนี่ก็เหลืองฉดไฉโทนเดียวกับปืน MP5 เลยนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาสุ่มกันก่อนละกันผมจะสุ่มแค่10กล่องนะครับไม่รู้ว่ามันจะได้ถาวรหรือเปล่า แต่ราคาแพงอยู่นะกล่องละ60เพชรใช้คูปองลดไปก็เหลือ10กล่อง500เพชรนะครับ โอ้โห3วันกับ24ชั่วโมง7วันกับ24ชั่วโมง เสียไป500เพชรเนี่ยได้มา 14-15 วันนะครับคุ้มไหมครับเนี่ยครึ่งเดือน500เพชรก็เดี๋ยวไปดูการใช้งานจริงกันเลยดีกว่าว่าแม่นยำ2เนี่ยมันจะช่วยให้เราใช้เจ้าปืนนี้ได้ดีขึ้นหรือเปล่านะครับ คือเจ้าปืนพลาสมาเนี่ยผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะว่ามันเป็นปืนประเภทต้นเกมนะครับต้นเกมแบบโดดร่มลงมาแล้วไม่มีอะไรจะใช้อ่ะถึงจะหยิบมาเล่นนะฮะ พอกลางเกม late game เนี่ยเขาก็โยนทิ้งกันหมดแล้วนะครับก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุที่ไม่ค่อยจะมีคนรีวิว skin นี้เท่าไหร่นะเพราะว่ามันไม่ได้มีความจำเป็นในระยะยาวไง อ้าวนี่ไงเจอละ อุ๊ย ใครเขามา นั่งอะไรตรงนี้เนี่ยมีย่อด้วยนะนายจะมาขโมยปืนพลาสมาเราหรือเปล่าทั้ง map ยิ่งมีอยู่กระบอกเดียวหายากนะรู้ไหมเนี่ย เอ้าไม่ได้อยู่ตรงนี้เหรอ เฮ้ย หายไวแท้แป๊บเดียววิ่งไปไหนแล้วล่ะ หลอยเหรอ <laughs> เดี๋ยว โทษครับเพื่อนจะลงมารีวิวพลาสมาเอาบาเรตยัดหน้าซะงั้น อุ๊ยขวามา ขวาตัวหนึ่งนะ โอ้เดี๋ยวผมว่าไม่ใช่แล้วคุณผู้ชม เอาตัวบนก่อน เอาปืนระเบิดเปิดไปก่อนอุ้ยหนูแป้ง ยิงหนูแป้งเหรอ ตัวนี้ปะ ไม่น่าใช่แล้วนะ ตอนนี้รู้สึกว่าผมจะอยู่กลางวงล้อมนะเนี่ย ซ้ายขวาหน้าหลังนี้มาหมดเลย ไอ้บนนี้ก็ยิงไม่หยุดเลยเว้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะ ปืนก็ยิงต่อเนื่องมากไม่ได้ คือถ้าเล็งนานมากเนี่ยมันจะร้อนนะครับ ดึงเพื่อนเหรอ ดึงเพื่อนเหรอฮะ เกือบจะเนียนแล้วนะ เกือบจะเนียน อุ๊ย ไอโด ไอบิโด ไอบิโด ล้มสอง เริ่มงงแล้วเนี่ย มาหลายทางจัด เริ่มจะแยกประสาทไม่ถูกแล้ว ไปโดดใหม่ก่อนเลยอย่างแรก เดี๋ยวจะโดนลาดอีก มาหลายทางแบบนี้ยิงได้ต้องรีบซ้ำ ถ้าไม่ซ้ำเนี่ยเดี๋ยวมีคนอื่นมาซ้ำให้แน่นอน คือบางคนเขาก็ไม่ได้บอกว่าลาดนะ บางคนเขาบอกว่าวีรบุรุษนัดสุดท้าย นี่ไงนัดสุดท้าย CP สายหื่น <laughs> แล้วเมื่อกี้ใครเขายิงดูแป้งเนี่ย มันมาหลายทางจัด มองไม่ทันกันเลยทีเดียว อุ๊ย ข้างหน้า มีไอวอล เจอคนเหรอแจ็คกี้ เฮ้ย ชอบหลอยเหรอ หัวแตก อันนี้เป็นตี้เดียวกับตรงนู้นหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ เข้ามาซะข้างหลังเลย ขวาเหรอ มาแล้ว อ้าว เรียบร้อย กลายเป็นกล่องซะงั้น คือเจ้าปืนเนี้ยต้องบอกก่อนว่าข้อดีของมันเนี่ย คือไม่ต้องใช้กระสุนในการยิงนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือมันร้อนไว มันไม่ต้องใช้กระสุนจริง แต่ว่ามันก็มี limit ในการยิงนะ อันนี้คือขนาดผมใส่ ของแต่งทองคำมาแล้วนะครับ ของแต่งทองคำเนี่ยมันช่วยให้ร้อนช้าลงก็คือยิงได้นานขึ้นนั่นแหละ มันก็ยังพอยิงได้ระดับหนึ่ง แต่ถ้าไม่มีของแต่งทองคำเนี่ยคือไม่น่าเล่นโดยแท้จริงนะ ยิงได้ตัวเดียวนี่ก็ร้อนแล้วนะครับ โดยเฉพาะเจอคนลงไอวอลลงไอโดนี่คือเลิกคุยเลย คลิปนี้ก็ดูกันขำๆแล้วกันนะคุณผู้ชม เพราะว่า skin เนี้ยมันไม่ได้สำคัญอะไรมากนะครับ มันได้ใช้แค่ต้นเกมจริงๆ กลางเกมนี่ก็โยนทิ้งกันหมดแล้ว เฮ้ย ในบ้านตัวหนึ่ง คาตูลิสติว่า อันแน่ เก็บของเหรอฮะ เกือบละ เกือบมองไม่เห็นละ อีกนิดนึง อีกนิดนึงจะมองไม่เห็นนะ อะไรออกมาทำไมอะ ออกมาชิดรั้วทำไมเนี่ยเพื่อน จะเข้าวงเหรอ ไม่ให้เข้านะ ออกมาทำไม <laughs> แปะหัว วิ่งเข้าลำกล้องปืน เอา ออกมาอีกแล้ว ออกมาอีกแล้วนะเราอะฮะ ใครตอดอีกอะ คนสุดท้ายปะ ซ้ำทิ้งก่อน มันออกมาทำไมยังงงอยู่สงสัยอยากเข้าวงนะใจเย็นวงยังไม่มาเพื่อน โหเนี่ยยิงไปประมาณนี้ก็ร้อน70กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะคุณผู้ชมแต่ว่าความร้อนมันลดไวอยู่นะครับใส่ของแต่งเนี่ยไปไหนละตัวเมื่อกี้หายไปแล้วเนี่ยดูความร้อนในปืนผมนะมันลดทีละ2นะครับลดทีละ2เรื่อยๆเลยคือยิงเสร็จต้องพักอ่ะแต่ถ้ากดยิงค้างยาวๆเนี่ยแป๊บเดียวร้อนไวแน่นอนนะฮะ นี่ไง ใช่คนเมื่อกี้ปะ ทำไมมาตรงนี้ไวจังอะ ถ้าเกิดว่าใช่เขาต้องเหลือคนเดียว โอ้โหแล้วดูยืนล่อลูกปืนด้วยนะ ล่อลูกปืนเหรอฮะ ล่อลูกปืนเหรอเฮ้ย ทำไม damage เข้าทีละหนึ่งอะ ก่ออะไรเนี่ยนาย มันต้องยิงเบาขนาดไหนเข้าทีละหนึ่ง เกาะร้อยบ่นี่ ไหนมาลองใหม่ดิฮะ อยู่ไหน มาลองใหม่ดิ เดี๋ยว เอาปืนระเบิดไปก่อน เข้าทีละหนึ่งจริงเปล่า เมื่อกี้มันคืออะไรมันบั๊กหรืออะไรทำไมมันเข้าแค่หนึ่งอ่ะผมงงมากเลยนะเนี่ย ตั้งแต่เล่นมาเพิ่งเคยเจอเนี่ยคุณผู้ชม damage หนึ่ง <laughs> เยอะนะ ฝั่งโรงพยาบาล แถว airdrop ตามมาตามมา อยู่ไหนโด damage หนึ่งไหนขอลองอีกทีดิ งงมาก มานี่ดิ damage หนึ่งอะฮะเอาเด damage หนึ่งอะเอาเดโรงพยาบาลยิงมา ระวังนะ คมนะ นั่นไงแจ็คกี้ แจ็คกี้ฟื้นขึ้นมาก่อน ชอบตอดเหรอ ชอบตอดเหรอ ถ้าไม่มีหมวกล่วงไปแล้วนะเนี่ยเข้าหัว70คือปืนนี้มันไม่ได้เบาเลยนะคุณผู้ชมมันแรงในระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ว่า skin ที่ GM ใส่มาให้เนี่ยมันดันบวกแม่น2โอ้ถ้าเกิดบวกลั่น2หรือว่าแรง2เนี่ยมันจะมีประโยชน์มากๆเลยนะฮะ แต่ผมชอบสีมันนะ สีเหลืองเนี่ยมันเข้ากับปืนพลาสมานะใส่แล้วมันเหมือนพวกปืนยิงหุ่นยนต์ยังไงไม่รู้อะ เหมือนปืนแห่งโลกอนาคตอะไรอย่างนี้ เฮ้ย อุ๊ย หลังมาไงอะ ตรงไหนวะ เคลนเหรอ ตูนโซคิว อยู่ๆก็โผล่มางงเลย ตั้งนานไม่มาเดี๋ยวพอยิงตัวหน้าปุ๊บตัวหลังโผล่ ตอนนี้ก็เหลือ6คนสุดท้ายแล้วนะคุณผู้ชม อุ้ย thank you หนูแป้ง เอาไอวอลมาให้ลูกหนึ่ง อุ้ย thank you พลเสบียง เอาเกาะ3มาให้กระสุนระเบิดอีกต่างหาก โอ้วันนี้พร้อม ของพร้อมมาก แต่คนเนี่ยอยู่ไหนอุ๊ย ไม่ตาย เนี่ยถ้าลั่น2นี่ล่วงไปแล้วนะเนี่ย ดอกละ22ไม่ได้เบาเลยนะครับ ระยะประมาณนี้ด้วย ดันมาดันมา น่าจะอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยนะเนี่ย หลังต้นไม้อ่ะน่าจะตัวหนึ่งไอตัวที่เจ็บเมื่อกี้ ยิงกับฝั่งโพชินกอยู่ ไม่ได้ถ้าเข้าตรงนี้จะโดน2ทาง ผมต้องเคลียร์ ตัวนี้ก่อน หัวแตก เหลือ2คน น่าจะอยู่ในโรงเรียนเนี่ยแหละ นี่ไง นั่งคานอยู่เนี่ย เนี่ย อยู่ตรงปากประตูเนี่ย หยอดไปก่อนหนึ่ง133มีสวนเล็กน้อย เอาไปอีกลูก กระสุนหมด โธ่กำลังหยอดมันๆ เหลือคนสุดท้ายข้างใน ลุยเลยดีกว่า รออะไรอ่ะ มาตั้ง4ฮะ รออะไรอ่ะ รออะไรอ่ะ เอา โอ้โห เอา อีหยังวะ โอ้กะจะปิดคลิปสวยๆอยู่แล้ว เอาพลาสมากระโดดชาร์จ มาอย่างหงลงอย่างหมาเลยเจอลูกซอง <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสกินปืนพลาสมาสกินเดียวเลยที่มีค่าสถานะเพิ่มมาให้นะครับ ก็ลองดูแล้วกันว่าจะสุ่มมาใช้หรือเปล่า แต่ผมว่าไม่ต้องไปสุ่มหรอกเปลืองตังค์นะ เก็บเพชรไว้ทำอย่างอื่นดีกว่านะฮะ <laughs>